สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อันนี้เป็นหวยยี่กี่นะคะทุกคน หวย ยี่กีนะคะหวยยี่กีนะคะ2ตัวล่างนะคะวินล่าง8ตัวนะคะเป็นเว็บรวยนะคะผลของวันที่24เดือน7 65นะคะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะแอดนำมาทั้งหมด18รอบนะคะเราจะเล่นทั้งหมด17รอบเรามาดูสูตรกันเลยค่ะอาจจะไปเร็วๆเนาะค่ะ ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนคลิปดูได้นะคะก็คือ หน่วยบน บวก10ล่างนะคะหน่วยบนบวก10ล่างแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็บวก2คงที่นะคะแบบนี้นะคะติดเบิ้ล นะคะ เล่น1บาทนะคะเล่น1บาท ถ้าติดเบิ้ลด้วยนะคะเล่น1บาทจะอยู่ที่64บาทนะคะได้90กำไรอยู่ที่26บาทนะคะถ้าแล้วแต่ใครจะเล่นนะคะ2บาท3บาท4บาท5บาทก็ได้แต่ว่าแอดจะเล่นที่10บาทนะคะทุนอยู่ที่640บาทนะคะจะได้260บาทต่อรอบนะคะทุกคน แอดจะได้260บาทต่อรอบนะคะ เดี๋ยวแอดขอขยับกล้องนิดนึงนี่นะคะ เรามาเริ่มที่รอบแรกกันเลยนะคะรอบแรกก็คือใช้หน่วยบนนะคะหน่วยบนคือตรงนี้นะคะหน่วยบนก็คือ9นะคะบวกกับ10ล่างนี่นะคะ ก็คือเลข0นะคะแล้วก็มาบวกกับเลขคงที่ของเราก็คือเลข2นะคะ9บวก0ก็เท่ากับ9นะคะ9บวก2เท่ากับ11แบบนี้นะคะพอได้11ปุ๊บเราจะนำแค่เลขท้ายนะคะที่มาหานะคะคือ1นับเพิ่มให้ได้8ตัวนะคะ2 3 4 5 6 7 8นะคะเบิ้ลนะคะ กดเบิ้ลนะคะในรอบที่37นะคะแล้วก็นำไปแทงในรอบที่37นะคะกด2ตัวล่างนะคะแล้วกด2ตัวกลับแล้วกดเลขเบิ้ลนะคะเลขเบิ้ลจะมีทั้งหมด8ตัวนะคะ รอบที่37นะคะทุกคน รอบที่37ผลออก0 6 2 6 5 6 5นะคะ65นี่นะคะ65เข้านะคะ ก็บวกไป260บาทแบบนี้นะคะทุกคนในรอบถัดไปค่ะทำเหมือนเดิมค่ะนำ2บวก6แล้วก็บวก2คงที่นะคะเท่ากับ6 7 8 6 7 8 9 10นะคะ10แล้วก็นำเลข0มาตั้งนะคะนับเพิ่ม1 2 3 4 5 6 7แบบนี้นะคะกดเบิ้ลนะคะในรอบที่38ผลออก30602นะคะ02นะคะนี่ก็บวกไป260บาทแบบนี้นะคะทุกคน ในรอบถัดไปค่ะทำเหมือนเดิมค่ะคือ6บวก0แบบนี้นะคะแล้วก็บวก2คงที่6บวก0เท่ากับ0แบบนี้นะคะแล้วก็บวก2 6 7 8ก็ได้8นะคะเมื่อเราได้เลข8แบบนี้แล้วก็นำเลข8มาตั้งแล้วก็นับเพิ่ม9 0 1 2 3 4 5ให้ได้8ตัวแล้วก็กดเลขเบิ้ลไปนะคะแล้วก็นำไปแทงในรอบที่39นะคะรอบที่39ผลออก2 7 6 8 1นะคะ2 7 6 8 1 8 1 8 1เข้านะคะก็บวกไป260บาทแบบนี้นะคะรอบถัดไปค่ะคือ6บวก8แบบนี้นะ6บวก8แล้วก็บวก2คงที่นะคะ6บวก8เท่ากับ14 14บวก2เท่ากับ16แบบนี้นะคะ16ก็นำ6มาตั้ง7 8 9 0 1 2 3นะคะกดเลขเบิ้ลนะคะอย่าลืมกดเลขเบิ้ลด้วยนะคะหรือว่าใครไม่เล่นก็ไม่เป็นไรนะคะในรอบที่40นะคะผลออก1 7 8 7 2 7แล้วก็2เข้านะคะบวกไป260บาทนะคะในรอบถัดไปค่ะคือ8บวก7นะคะแล้วบวก2คงที่8บวก7เท่ากับ15 15บวก2เท่ากับ17นะคะนำ7มาตั้งนับเพิ่มค่ะ8 9 0 1 2 3 4กดเลขเบิ้ลแบบนี้นะคะในรอบที่41ผลออก0 9 0 1 5 1แล้วก็5รอบนี้ไม่มีนะคะหลุดไป640บาทนะคะรอบนี้ไม่มีเลข5นะคะทุกคนอ่ะไปต่อนะคะในรอบต่อไปก็คือ0บวก1แล้วก็บวก2คงที่เหมือนเดิมนะคะ0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3นะคะนำ3มาตั้ง3 4 5 6 7 8 9 0แบบนี้นะคะแล้วก็กดเลขเบิ้ลในรอบที่42ผลออก44055 440 555เข้าเลขเบิ้ลนะคะแล้วก็บวกไป260บาทนะคะ260บาทนะคะอันนี้คือเลขเบิ้ลนะคะในรอบต่อไปค่ะคือ0 6 5แล้วก็บวก2นะคะ0บวก5เท่ากับ5 5บวก2นะคะเท่ากับ7แบบนี้นะคะแล้วก็7นับเพิ่มค่ะ8 9 0 1 2 3 4กดเลขเบิ้ลนะคะในรอบที่43ผลออก9 3 7 4 1 4 1 4 1เข้านะคะก็บวกไป260บาทนะคะในรอบต่อไปก็ทำเหมือนเดิมค่ะ7บวก4 7บวก4เท่ากับ11 11บวก2เท่ากับ13นะคะก็นำ3มาตั้ง3 4 5 6 7 8 9 0กดเลขเบิ้ลในรอบที่44ผลออก1 0 7 0 3 3 0 3 เข้านะคะก็บวกไป260 บาทนะคะในรอบต่อไปค่ะคือ7บวก0นะคะแล้วก็บวก2 7บวก0ได้7 7บวก2ได้9นะคะ9 0 1 2 3 4 5 6กดเลขเบิ้ลนะคะในรอบที่45ค่ะผลออก6 9 2 5 5 6 9 2 5 5นะคะ6 9 2 5 5 5 5นะคะเข้าเลขเบิ้ลนะคะก็บวกไป260 บาทอันนี้เป็นเลขเบิ้ลนะคะทุกคนในรอบถัดไปค่ะ2บวก5แบบนี้นะคะแล้วก็บวก2คงที่2บวก5เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9นะคะเป็นเลขเดิมนะคะ9 0 1 2 3 4 5 6นะคะกดเลขเบิ้ลนะคะในรอบที่46นะคะนี่รอบที่16ผลออก4 7 4 7 3 5 5นะคะ4 7 3 5 5ผลออก4 7 3 5 5เลข5นะคะเบิ้ลนะคะตัวนี้เข้าเบิ้ลอีกเหมือนเดิมนะคะเบิ้ลนะคะอ่ะไปต่อค่ะก็3บวก5แล้วก็บวก2 3บวก5เป็น8 8บวก2เท่ากับ10ใช้เลขหลังคือ0 1 2 3 4 5 6 7นับให้ได้8ตัวพอได้8ตัวแล้วก็นำไปแทงในรอบที่47นะคะเรานำเลขมามัดกันนะคะแล้วก็นำไปแทงในรอบที่47ผลออก3 7 9 2 3นะคะ2 3เข้านะคะบวกไป260 บาทนะคะในรอบถัดไปค่ะคือ9บวกกับเลข2นะคะบวก2คงที่9บวก2ก็เท่ากับ11 11บวก2เท่ากับ13นะคะก็นำ3มาตั้ง3 4 5 6 7 8 9 0กดเลขเบิ้ลนะคะในรอบที่48ค่ะผลออก6 2 3 3 3 3ค่ะเป็นเลขเบิ้ลนะคะเราบวกไป260เบิ้ลนะคะในรอบถัดไปค่ะคือ3บวก3แล้วก็บวก2คงที่3บวก3เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8ตั้งค่ะ9 0 1 2 3 4 5กดเลขเบิ้ลค่ะในรอบที่49ผลออก6 7 2 4 3นะคะ4 3นี่นะเข้าก็บวกไป260 บาทนะคะในรอบถัดไปค่ะก็คือ2บวก4แบบนี้นะคะแล้วก็บวก2คงที่2บวก4เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8เป็นเลขชุดเดิมนะคะ8 9 0 1 2 3 4 5นะคะอย่าลืมกดเลขเบิ้ลด้วยนะคะในรอบที่50นะคะทุกคนผลออก7 1 0 3 3เป็นเลขเบิ้ลอีกแล้วค่ะทุกคนเลขเบิ้ลมานะคะ260นะคะถ้าใครไม่เล่นเบิ้ลก็หลุดไปแต่ว่าถ้าเราเล่นเบิ้ลถึงจะได้น้อยแต่ว่า ก็ยังดีกว่าเสียนะคะทุกคน ก็แล้วแต่ทุกคนจะพิจารณาเลขของตัวเองนะคะ แอดก็จะเป็นแค่แนวทางนะคะ อ่ะ0บวก3นะคะ แล้วก็บวก2คงที่นะคะ0บวก3เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5นะคะนำ5มาตั้ง6 7 8 9 0 1 2 แบบนี้นะคะ กดเลขเบิ้ลไป ในรอบที่51นะคะ ผลออก 45009 09 นะคะ ได้ก็บวกไป260 บาทแบบนี้นะคะ นี่ ในรอบถัดไปค่ะก็คือ0บวก0ก็ได้0บวก2คงที่เท่ากับ2ก็นำ2ตั้งนับให้ได้8 3 4 5 6 7 8 9 แบบนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ กดเลขเบิร์นในรอบที่52ผลออก6 9 6 2 9 2แล้วก็เลข9นะคะ ในสูตรคำนวณของเรามีนะคะ ก็บวกไป260 บาทนะคะ ต่อไปก็คือ6บวกเลข2นะคะ ก็ บวก2คงที่6บวก2เท่ากับ8 8บวก2 8บวก2เท่ากับ10นะคะนำ0มาตั้ง1 2 3 4 5 6 7นะคะ8ตัวกดเบิ้ลค่ะ อันในรอบที่53นะคะผลออก8 7 1 8 4 8 4รอบนี้หลุดนะคะ ไม่มีเลข8นะคะ ไปไม่ถึงตรงนี้ลบ640 บาทนะคะ ในรอบถัดไปทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือในรอบสุดท้ายนะคะนี่1บวก8บวก2คงที่1บวก8เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ11นะคะ ก็นำ1มาตั้งเลยค่ะ นับเพิ่ม2 3 4 5 6 7 8 กดเลขเบิ้ลนะคะ ในรอบที่54นะคะ ผลออก2 0 0 4 5 4 แล้วก็5เข้านะคะ บวกไป260 บาทแบบนี้นะคะทุกคน มีทั้งหมด18รอบ เล่น17รอบ17รอบเราหลุด2รอบนะคะ เราหลุดทั้งหมด2รอบ หลุด2รอบเข้า15รอบนะคะ หลุด2รอบเข้า15รอบ นี่ เข้าเนาะ เข้ากำไรอ่ะ กำไร15คูณ15คูณ260เท่ากับ15คูณ260 3,900 3,900นะคะ เสีย2รอบคูณ640เท่ากับ 1,680 บาท1,200 1,280 นะคะ ลบกัน กำไรเราจะเหลือที่ 2620 แบบนี้นะคะ 2620 ในสูตรนี้นะคะ สูตรวินล่างนะคะ วินล่าง 8 ตัวนะคะ 2 ตัวล่างนะคะ ในห้องเว็บรวย หรือว่าสามารถนำไป test ห้องอื่นได้นะคะ โดยการ test 2-3 รอบก่อนที่จะเริ่มเล่นนะคะ ถ้าสูตรเดินดีก็สามารถลองได้สักรอบถึง2รอบนะคะ ถ้าเดินดีมากกว่านั้นก็สามารถเล่นได้เลยนะคะ อันนี้แอดก็ฝาก ชุดนี้ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าแอดอาจจะ พา นำสูตร3ตัวบน3ตัวโต๊ดอะไรมาให้ดูอีกนะคะ ว่าสูตรมันก็เดินดีและมีหลายสูตรมากๆ บางวันแอดไม่มีเวลาแอดก็จะ ลงแค่คลิป2คลิปนะคะ แต่บางวันแอดอาจจะไม่ได้ลงเลยนะคะ นานๆแอดจะได้มาลงนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะคะ แจ้งเตือนคลิปถัดไปนะคะ สำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าอยากเข้ากลุ่มแอดนะคะ คือกลุ่มของแอดโดนลบไปนะคะ โดนระงับนะคะ ไม่สามารถสร้างกลุ่มได้แอดก็เลย เดี๋ยวต่อไปแอดจะเริ่มสร้างกลุ่มใหม่นะคะ เดี๋ยวแอดจะมาแจ้งอีกทีใครจะเข้าก็เดี๋ยวแอดจะแจ้งนะคะ ว่าจะเริ่มสร้างวันไหนนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะพาเล่นนะคะ เพราะว่า ดูแล้วแบบ น่าจะไม่นานนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวแอดจะมาแจ้งอีกทีนะคะ ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ